ในปัจจุบันการฉีดพ่นสารอาหารฮอร์โมนพืชปุ๋ยน้ำต่างๆ สิ่งที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้ว และจำเป็นที่จะต้องผสม นั่นก็คือสารจับใบ แต่รู้ไหมคะ หากเราไม่รู้จักสารจับใบดี สิ่งที่เกิดขึ้นจะทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดี ใครอยากรู้กดคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ ในช่วงฤดูหนาวแบบนี้ อากาศแห้ง ทางดินก็แห้ง การจะให้ทางดินพืชก็กินได้ยาก เนื่องจากดินแห้งทำให้น้ำระเหยออกไปหมด จากภาวะแดดแรงในหน้าหนาว ดังนั้นจึงต้องให้ทางใบ โดยการให้ทางใบส่วนใหญ่นะคะ จะผสมสารจับใบเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ให้ยาก่อติดดูดซึมได้ไว แต่คุณรู้ไหมคะว่า หากคุณใช้สารจับใบที่มีแอลกอฮอล์ใช้ฉีดพ่นในช่วงฤดูหนาว จะเกิดปัญหาหนักกว่าช่วงหน้าร้อนและช่วงหน้าฝนถึง 3 เท่าเลยนะคะ รู้ไหมคะว่าทำไมถึงเป็นปัญหาหนักขนาดนี้ เพราะในช่วงฤดูหนาวเนี่ยอากาศจะแห้ง พืชมีน้ำน้อย และดินก็ยังแห้งด้วย เพราะเราฉีดสารจับใบที่มีแอลกอฮอล์ค่ะ โดนบนใบพืช แอลกอฮอล์ตรงนั้นก็จะระเหย น้ำที่มีน้อยอยู่แล้วออกไปหมด ปัญหาที่2นะคะ จะทำให้ใบเหี่ยว ใบโศก อย่างที่บอกค่ะ เพราะแอลกอฮอล์จะดึงน้ำจากใบออกไปหมด และสุดท้าย พืชของคุณจะงันจากการโดนดึงน้ำจากแอลกอฮอล์ทำให้พืชของคุณหยุดการเจริญเติบโต ไวขึ้นถึง 3 เท่าตัว ดังนั้นการที่คุณจะเลือกใช้สารจับใบ ถ้าไม่รู้จักสารจับใบดี ระวังเป็นผลเสียมากกว่าผลดีค่ะ วิธีการเช็คง่ายๆนะคะ ถ้าสารจับใบที่คุณใช้อยู่มีแอลกอฮอล์หรือไม่ คุณลองเทดูน้ำนะคะถ้าขุ่นแสดงว่ามีแอลกอฮอล์ค่ะ แต่ถ้ายังไม่ชัดเจนนะคะ ให้ลองเทน้ำเปล่าดู แล้วคนๆ ถ้าขุ่นนะคะ นั่นแหละค่ะ สารจับใบที่มีแอลกอฮอล์ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาวิกฤตแบบนี้ไม่ต้องพิสูจน์แล้วค่ะ และนี่ค่ะ สารจับใบ จีฟอร์ซวัน เร่งการดูดซึมชนิดแพร่กระจาย ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์และไม่ทำร้ายใบพืช ช่วยเกาะติดดูดซึม และแพร่กระจายได้ทั่วใบ โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ 1 ลิตรจากปกติ 650 บาท เหลือเพียง 219 บาท ใครสนใจกดคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้หรือทักแชทที่เพจได้เลยค่ะ